สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมจะมาเล่าภาพยนตร์ดราม่าระทึกขวัญเรื่องหนึ่งครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของสองแม่ลูกอย่างเคและแซมที่ได้เดินทางไปบ้านของเอ็ดนาหญิงชราผู้ซึ่งเป็นแม่และยายของทั้งสองคนหลังทราบข่าวจากเพื่อนบ้านว่าเอ็ดนานั้นได้หายตัวไปหลายวันแล้วเมื่อเดินทางมาถึงทั้งสองคนก็พบว่าประตูบ้านถูกล็อกจากข้างในส่วนอาหารภายในบ้านก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมาและมีโพสต์อิทเตือนความจำติดอยู่ทั่วบริเวณของบ้านเมื่อตกกลางคืนเคได้เดินทางไปสถานีตำรวจเพื่อแจ้งความว่าแม่ของเธอหายตัวไปเธอได้เล่าให้พวกตำรวจฟังว่าแม่ของเธอไม่ได้ป่วยอะไรถึงแม้จะมีอายุ 80 ปีแล้วก็ตามมีแค่อาการหลงๆลืมๆบ้างเล็กน้อยตามประสาของคนแก่เคได้ให้ปากคำกับพวกตำรวจเพิ่มเติมว่าเธอติดต่อกับแม่ไม่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วก่อนที่จะยื่นรูปของเอ็ดนาที่ถ่ายไว้เมื่อปีก่อนให้พวกตำรวจดูและให้พวกเขาช่วยค้นหาตัวเธอด้วยอีกแรงภาพที่ได้ตัดกลับมาที่บ้านแซมในตอนนี้ได้เข้าไปภายในห้องนอนของยายและพบว่ามีลังเก็บของอยู่เป็นจำนวนมากเธอได้ยินเสียงดังคลืดคลาดออกมาจากตู้เสื้อผ้าแต่พอเปิดดูแล้วก็ไม่เจออะไรนอกจากรอยลาดำๆที่ซ่อนอยู่ตามผนังเมื่อเคเดินทางกลับมาถึงบ้านเธอก็จัดแจงทำความสะอาดห้องครัวและได้เห็นอาหารหมาที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ทั้งๆที่หมาที่เลี้ยงไว้ของแม่ก็ได้ตายไปนานแล้วเคกับลูกสาวได้นั่งพูดคุยกันถึงเรื่องงานที่ทำจนได้รู้ว่าแซมนั้นลาออกจากงานประจำเพื่อไปหางานพาร์ทไทม์ทำแม่ก็เลยรู้สึกแปลกใจว่าทำไมลูกสาวถึงเลือกที่จะทำแบบนั้นเธอกลัวว่าลูกจะมีรายได้ที่ไม่แน่นอนและไม่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ส่วนแซมนั้นก็เรียกชื่อแม่ตัวเองว่าเคเป็นแบบห้วนๆทำให้เราได้รู้ว่าความสัมพันธ์ของทุกคู่นั้นไม่ค่อยสู้ดีนักแต่เคก็ยังอุตส่าห์ดีใจที่ลูกสาวตามมาช่วยสะสางเรื่องในครอบครัววันต่อมาทีมค้นหารวมไปถึงเคและแซมได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อตามหาตัวของเอ็ดนาแต่พวกเขาก็ไม่ได้พบอะไรเมื่อตกกลางคืนเคได้ทำความสะอาดห้องรับแขกส่วนแซมนั้นก็ออกไปนั่งสูบบุหรี่ที่ข้างนอกจนได้พบเข้ากับเจมี่เด็กหนุ่มเพื่อนบ้านที่เป็นดาวน์ซินโดรมและเดินเข้ามาถามข่าวของเอ็ดนาแซมได้รู้จักเด็กหนุ่มว่าพ่อของเขาห้ามเจมี่มาที่บ้านหลังนี้แต่แซมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่แซมจึงได้ชักชวนเขาเข้ามาทานอะไรร้อนๆภายในบ้านแต่เด็กหนุ่มก็ปฏิเสธไปเหมือนกับว่าเขามีความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เมื่อแซมกลับเข้ามาเคจึงได้เล่าให้ลูกฟังว่าเอ็ดนานั้นโทรหาเธอเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนดูเหมือนว่ายายจะกลัวใครหรืออะไรบางอย่างบุกเข้ามาภายในบ้านแต่แม่ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพวกตำรวจเพราะแม่คิดว่านี่น่าจะเป็นอาการหลงๆลืมๆธรรมดาของพวกคนแก่ทำให้แซมรู้สึกไม่พอใจและไม่อยากจะเถียงกับแม่เธอจึงเลือกที่จะเดินหนีไปที่ห้องนอนของยายและได้พบกับโน้ตที่อยู่ในเสื้อคลุมของยายซึ่งมันเขียนเอาไว้ว่าอย่าตามมันไปก่อนที่เคและแซมจะได้ยินเสียงดังปั้งดังออกมาจากผนังทั้งสองคนจึงได้เดินมาดูผนังบ้านบนเตาผิงและเห็นรอยลาดำลามขึ้นไปบนเพดานขณะที่กำลังนอนอยู่เคได้ฝันว่าเธอเดินเข้าไปภายในป่าคนเดียวและได้เจอเข้ากับกระท่อมที่มีกระจกหกเหลี่ยมอยู่บนประตูซึ่งดูคล้ายกับประตูบ้านหลังปัจจุบันของเอ็ดนาเมื่อเธอตัดสินใจเดินเข้าไปดูข้างใน เคก็ได้พบกับร่างเหี่ยวๆที่นอนเน่าอยู่พร้อมมีลาดำลามไปทั่วทั้งตัวทำให้สะดุ้งตัวตื่นขึ้นมาเคจึงได้ตัดสินใจมาขอนอนด้วยกับลูกสาวซึ่งในขณะที่เธอหลับลงไปอีกครั้งอยู่ๆก็มีมือเหี่ยวๆของใครบางคนมาปัดผมบนหน้าผากของเธอเคตื่นขึ้นมาในตอนเช้าซึ่งนับว่าเป็นวันที่3ที่เธอมาอยู่ที่บ้านของเอ็ดนาเธอได้ยินเสียงการต้มน้ำที่ดังออกมาจากในครัวจึงได้เดินเข้าไปดูและเห็นว่าเอ็ดนาแม่ของเธอนั้นได้กลับเข้ามาภายในบ้านแล้วทุกสิ่งทุกอย่างของเอ็ดนาดูปกติดีทุกอย่างมีแต่บริเวณเท้าของเธอที่มีคราบสกปรกมอมแมมเมื่อถามว่าเอ็ดนาหายไปไหนเธอก็ไม่ยอมพูดอะไรเพราะเธอจำอะไรไม่ได้เลยเมื่อแซมที่ตื่นตามมาที่หลังได้เห็นยายเธอจึงวิ่งเข้าไปกอดเอ็ดนาทันทีเคได้รีบโทรไปแจ้งตำรวจว่าเธอพบแม่แล้วและโทรตามหมอเพื่อให้มาตรวจเช็คร่างกายของเอ็ดนาอาการของเอ็ดนานั้นปกติดีทุกอย่างสุขภาพร่างกายของเธอยังคงแข็งแรงหากจะเทียบกับผู้หญิงวัยเดียวกันทั่วไปจะหลงเหลือก็แต่เพียงสภาพของความทรงจำที่ชอบหลงลืมของเธอกับรอยวงดำๆที่ดูคล้ายกับรอยฟกช้ำบนหน้าอกเท่านั้นซึ่งตรงนี้คุณหมอก็ไม่ได้กังวลอะไรมากและสั่งให้เอ็ดนาห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดเป็นเวลา2 สัปดาห์เพื่อเฝ้ารอดูอาการอีกครั้งซึ่งนั่นก็หมายความว่าเคและแซมจะต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักเคได้โทรไปลาที่ทำงานและบอกกับพวกเขาว่าให้ฝากงานของเธอผ่านทางอีเมลก่อนจะเหลือบไปเห็นรอยเลือดที่เปื้อนอยู่บนชุดของแม่เคจึงได้เข้าไปถามแม่ว่านี่มันรอยอะไรแต่เอ็ดนาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำให้เคออกอาการไม่พอใจและตะคอกเอ็ดนาว่าแม่จะปกติดีได้ยังไงขณะตัวเองหายไปหลายวันตัวเองก็ยังจำไม่ได้เลยว่าหายไปที่ไหนไหนเลยจะกระดาษโพสต์อิทที่ติดอยู่ทั่วทั้งบ้านแม่หลงลืมขนาดนั้นแม่ยังไม่รู้สึกตัวอีกจนแซมต้องเข้ามาเตือนว่าแม่อย่าตะคอกใส่ยายเพราะยายเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเธออาจจะเหนื่อยหรือหลงลืมไปบ้างแต่เธอก็ยังมีชีวิตอยู่เมื่อตกกลางคืนเอ็ดนาได้ส่องกระจกและเห็นว่ารอยดำบนหน้าอกของเธอนั้นได้ลามออกไปเรื่อยๆเธอจึงได้เอามือเกาไปที่รอยดำนั้นและปิดเสื้อเมื่อหลานสาวมาเคาะประตูแซมได้เอาชามาให้เอ็ดนาและขอโทษแทนเรื่องที่แม่ตะคอกใส่ยายยายจึงได้เอาแหวนแต่งงานที่เก็บเอาไว้มามอบให้กับหลานสาวซึ่งในตอนแรกแซมก็ปฏิเสธที่จะรับมันแต่ยายก็คะยั้นคะยอให้เธอเก็บเอาไว้เผื่อว่าในสักวันหนึ่งแซมจะได้แต่งงานทำให้แซมรับมันเอามาสวมไว้ที่นิ้วแซมได้เข้ามาหาเคที่กำลังนั่งทำงานอยู่และเอาสมุดวาดภาพที่เธอเจอในลังเก็บของของยายออกมาเปิดให้แม่ดูซึ่งเป็นภาพที่ปู่วาดเอาไว้ในตอนที่แม่ยังเป็นเด็กภายในนั้นเคได้เห็นภาพของกระท่อมน้อยที่อยู่ภายในป่าแบบเดียวกับที่เธอเคยฝันถึงเธอจึงเล่าให้ลูกฟังว่ากระท่อมน้อยหลังนี้เป็นของทวดที่สร้างอยู่ตรงพื้นที่แห่งนี้ก่อนที่มันจะถูกรื้อออกไปทวดนั้นเสียชีวิตอยู่คนเดียวภายในนั้นเพราะปราศจากลูกหลานมาคอยดูแลแม่จำได้ดีว่ามีครั้งหนึ่งแม่เคยถูกยายจับขังเอาไว้ภายในนั้นจนกลายเป็นฝันร้ายตามติดตัวแม่มาตลอดแม่ได้ขอร้องให้แซมช่วยดูแลยายในวันพรุ่งนี้เพราะเธอจะออกไปทำธุระที่นอกเมืองแม่มีความคิดที่ว่าจะนำตัวของเอ็ดนาส่งไปดูแลที่บ้านพักคนชราเพราะกลัวว่าต่อไปนี้ยายจะไม่สามารถใช้ชีวิตคนเดียวได้และจำเป็นจะต้องมีคนคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงแต่แซมก็ไม่เห็นด้วยกับแม่เพราะในสายตาของเธอนั้นยายยังคงดูแข็งแรงดีเมื่อตกดึกแล้วเคได้ยินเสียงประหลาดที่ดังมาจากชั้นล่างเธอจึงได้เดินลงไปดูและเธอก็ได้เห็นเอ็ดนาที่กำลังยืนพูดคุยอยู่กับใครบางคนซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีใครทั้งนั้นเอ็ดนาได้พูดคุยอยู่คนเดียวมาสักพักจนกระทั่งเคมาพาตัวเธอขึ้นไปนอนก่อนที่เอ็ดนาจะพูดขึ้นมาว่ามันมาแล้วมันอยู่ที่ใต้เตียงหญิงชราจึงขอร้องให้เค ช่วยเช็คดูที่ใต้เตียงของเธอ แต่เคก็ไม่ได้พบอะไร ก่อนที่จะมีหนังสือเล่มหนึ่งตกลงมาทำให้เคสะดุ้งตัว จนหัวกระแทกกับขอบเตียง เครู้ดีว่าแม่เจตนาแกล้งเธอ จึงได้ออกอาการโมโห และรีบเดินหนีไปในทันที ในเช้าวันต่อมา เคได้เดินทางไปดูบ้านพักคนชราที่เมลเบิร์น แต่เมื่อเธอเห็นสภาพของคนแก่ที่อยู่ภายในนั้นแล้ว เธอก็ไม่สามารถทำใจได้ที่ต้องส่งตัวของแม่ไปอยู่อาศัยในที่แบบนั้น แซมได้กลับเข้ามาภายในบ้าน หลังจากที่ออกไปซื้อของ ยายจึงได้ชักชวนให้เธอเต้นรำด้วยกัน และเผลอเรียกชื่อของแซมผิดเป็นคิมมี่ แต่ยายก็พูดขึ้นมาใหม่ว่าแซมมี่ หลังจากเต้นรำกันเสร็จแล้ว แซมได้บอกกับยายของเธอว่า เธอจะลาออกจากงานแล้วย้ายมาอยู่กับยาย ยายก็เลยถามเธอว่านี่เป็นความคิดของใคร เป็นความคิดของแม่ หรือเป็นความคิดของเธอเอง แซมก็เลยบอกว่าเธอคิดเอง เธออยากดูแลยายในช่วงบั้นปลายสุดท้ายของชีวิต แต่ยายก็ปฏิเสธเธอไปอย่างไม่ใยดี และเรียกชื่อเธอว่าคิมมี่อีกครั้ง ซึ่งคิมมี่นั้นเป็นชื่อเรียกของเค ในสมัยตอนที่เธอยังเป็นเด็ก และอาศัยอยู่กับยาย แซมได้บอกกับยายว่าอย่างน้อยๆก็ดีกว่ายาย ถูกแม่ส่งตัวไปอยู่ที่บ้านพักคนชราทำให้ยายนิ่งไปเหมือนกำลังโกรธ เมื่อแซมเข้าไปช่วยติดกระดุมเสื้อให้ ยายจึงได้เห็นแหวนบนนิ้วของหลาน จึงได้กล่าวหาแซมว่าหลานสาวเป็นคนขโมยแหวนไป เอ็ดนานั้นได้พยายามดึงแหวนออกมาจากนิ้วของแซม จนทำให้แซมนั้นหงายท้องล้มลง ก่อนที่เธอจะถอดแหวนขึ้นให้กับยายด้วยความรู้สึกน้อยใจ เธอเริ่มรู้สึกแล้วว่าอาการหลงๆลืมๆของยายน่าจะหนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างที่กำลังอาบน้ำอยู่ แซมก็ได้ยินเสียงคลืดคลาดดังอยู่ที่หน้าประตูของห้อง และเห็นใครบางคนเดินผ่านไปผ่านมา เธอจึงเรียกทักยายไป แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา เมื่อตกเย็น เคได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้าน และช่วยแม่ที่กำลังทำอาหาร ส่วนแซมนั้นก็กำลังมองดูงานแกะสลักขี้ผึ้งด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง เพราะเพิ่งจะถูกยายทำให้เสียความรู้สึกมา เคได้มองเห็นสมุดพกนักเรียนของเธอ ถูกทิ้งเอาไว้ในถังขยะ จึงได้ถามเอ็ดนาว่าแม่เอามาทิ้งทำไม เอ็ดนาก็เลยประชดว่ากำลังเคลียร์พื้นที่ให้กับหลานสาวที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกัน และพูดใส่เคว่าที่เมลเบิร์นเป็นยังไงบ้าง เมื่อตกกลางคืน แซมได้เห็นยายยืนผิวปากอยู่ที่หน้าประตูเสื้อผ้า เธอจึงเดินเข้าไปหายายและพูดกับยายว่ายายมาทำอะไรอยู่ที่นี่ เอ็ดนาก็เลยบอกว่ายายกลัวคนจะบุกเข้ามาจากในนั้น เลยเอากุญแจมาล็อกกันไว้ก่อน ตั้งแต่ที่ตาจากไป ยายก็รู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันใหญ่ขึ้น และดูไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ก่อนที่เธอจะบอกความจริงในใจว่า เธอรู้สึกดีใจที่หลานจะย้ายมาอยู่ด้วย ซึ่งมันช่างแตกต่างกับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง แซมทำหน้ากังวลใจ เพราะในตอนนี้ยายวิตกจริตจนถึงขั้น กลัวคนบุกเข้ามาภายในบ้านผ่านทางตู้เสื้อผ้า แถมยังแสดงอาการโมโหร้าย กล่าวหาว่าเธอเป็นคนขโมยแหวนไป ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ยายนี่แหละที่ให้แหวนกับเธอเอง ในคืนนี้เคได้ฝันเห็นกระท่อมหลังเล็กหลังเดิม แต่คนที่นอนตายอยู่ภายในนั้น ไม่ใช่ทวดของเธอเหมือนอย่างครั้งที่แล้ว แต่กลับกลายเป็นเอ็ดนาแม่ของเธอเอง ในเช้าวันต่อมาแซมได้เดินเข้าไปในห้องของยาย และเห็นยายนั่งพึมพำคนเดียวว่าแซมกับเคที่อยู่ในบ้าน ไม่ใช่แซมกับเคตัวจริง แซมกับเคตัวจริงตายไปนานแล้ว พวกมันก็แค่แอบแฝงเข้ามาเพื่อที่จะขโมยของ และกะทิ้งให้เธอเน่าตายอยู่ภายในนี้ แซมจึงได้ถามเอ็ดนาว่าเธอกำลังพูดอยู่กับใคร ก่อนจะสังเกตเห็นว่ายายกำลังมีเลือดไหลออกมา แซมจึงได้พยายามที่จะทำแผลให้ แต่ยายก็ผลักตัวแซมออกไปเหมือนไม่ไว้ใจ เมื่อแซมไม่ยอมฟังและพยายามที่จะพูดห่วงใยเธอ เอ็ดนาจึงได้เริ่มพังข้าวของ และเอามีดมาขู่ไล่หลานสาวให้ออกไปจากห้อง แซมที่วิ่งลงมาข้างล่างด้วยความรู้สึกหวาดกลัว แล้วรีบลุกไปที่บ้านของเจมี่เพื่อสอบถามอะไรบางอย่างกับพ่อของเขา เธอสอบถามกับพ่อของเจมี่จนได้ความว่าสาเหตุที่เขาห้ามลูกชายไม่ให้ไปเล่นที่บ้านของเอ็ดนาเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งขณะที่เล่นซ่อนแอบกันเจมี่ที่เข้าไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าที่มีล็อกของเอ็ดนาและถูกเธอขังเอาไว้ภายในนั้นอยู่หลายชั่วโมงจนกระทั่งเขาออกตามหาตัวของลูกชายและได้ยินเสียงลูกดังออกมาจากภายในนั้นแต่เอ็ดนากลับทำทีท่าเฉยชาราวกับว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นแซมจึงได้เอ่ยปากขอโทษพ่อของเจมี่แทนยายของเธอที่ขี้หลงขี้ลืมขณะที่กำลังนั่งจดบันทึกเคได้สังเกตเห็นถึงแม่ของตัวเองที่กำลังเดินเข้าไปในป่าเธอจึงเดินตามเข้าไปดูเธอเห็นเอ็ดนากำลังกัดกินรูปถ่ายที่อยู่ในอัลบั้มรูปที่เธอถือมาเคจึงได้เข้าไปห้ามปรามเอาไว้เมื่อลงไปหยิบเศษรูปที่ตกอยู่เคก็ได้เห็นอะไรเหนียวๆสีดำติดมากับรูปพวกนั้นด้วยเธอเดินเข้าไปหาเอ็ดนาที่ในตอนนี้กำลังใช้มือของตัวเองขุดดินฝังรูปอัลบั้มครอบครัวเอ็ดนาได้บอกกับเคว่ามันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วและเธอก็ไม่อยากกลับเข้าไปภายในบ้านอีกเธออยากตายไม่ก็อยากย้อนเวลากลับไปเพราะในตอนนี้เธอกำลังสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเคจึงได้เอ่ยคำขอโทษกับแม่ที่ไม่ค่อยเดินทางมาที่นี่และทิ้งให้แม่ต้องอยู่ตามลำพังในช่วงเวลาที่ผ่านมาเอ็ดนาที่ขี้หลงขี้ลืมจึงได้ถามกับเคว่าตอนนี้ครอบครัวของเธอหายไปไหนหมดแล้วเคจึงชี้ไปที่อัลบั้มรูปและบอกว่าทุกคนอยู่ภายในนี้ไม่ได้หายไปไหนก่อนจะเข้าไปกอดแม่ของเธอภาพที่ได้ตัดกลับมาที่บ้านแซมได้ตัดสินใจเข้าไปสำรวจตู้เสื้อผ้าที่ถูกกุญแจล็อกเอาไว้อยู่เธอสังเกตเห็นถึงร่องรอยการตะกุยที่หลังประตูและเดินลึกเข้าไปภายในนั้นเห็นช่องอะไรบางอย่างที่ทอดยาวหลังรางใส่ของเมื่อใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องดูแซมก็ได้พบว่ามันเป็นเส้นทางลับโดยที่ภายในนั้นมีโพสต์อิทเป็นจำนวนมากที่เขียนกำกับเอาไว้ว่าฉันชื่อเอ็ดนาฉันมีตาสีเขียวคล้ายกับว่าพวกมันถูกเอาไว้ใช้เตือนความจำของยายเมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆแซมก็ได้พบว่าภายในห้องนั้นมีราดำๆเกาะอยู่เต็มไปหมดก่อนที่เธอจะพบว่าตัวเองเดินติดวนอยู่ข้างในและหาทางออกไม่ได้แซมพยายามเช็คสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเธอแต่ก็ไม่มีและเมื่อพยายามเคาะผนังเรียกแม่แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมาเมื่อตกเย็นเคสังเกตเห็นว่าแซมหายตัวไปจากบ้านส่วนแม่ของเธอนั้นก็นั่งนิ่งไม่ยอมกินข้าวเอ็ดนาจ้องมองลูกสาวของเธออย่างไม่ไว้ใจก่อนที่จะลุกเดินหนีไปพร้อมกับฉี่แตกไปด้วยเคจึงได้พาแม่ไปอาบน้ำที่ข้างบนก่อนจะลงมาเช็ดฉี่ที่ด้านล่างเคสังเกตเห็นถึงคราบดำๆที่ปนมากับฉี่แบบเดียวกับที่เธอเจอในรูปภาพส่วนรอยดำที่เคยเป็นจุดบนกลางหน้าอกของเอ็ดนานั้นตอนนี้มันก็ได้ลุกลามไปทั่วทั้งตัวของเธอแล้วหญิงชราได้แกะเกาเนื้อหนังของตัวเองออกมาส่วนแซมนั้นก็ยังติดอยู่ในโถงทางเดินลับและส่องเห็นโน้ตต่างๆที่ยายเขียนแปะเอาไว้อย่างเช่นตอนนี้เธออยู่ที่ไหนผนังกำลังชิดเข้ามามันอยู่ที่นี่แล้วออกไปจากที่นี่ซะก่อนที่เธอจะนั่งลงอย่างสิ้นหวังเพราะรู้สึกจนปัญญาที่ไม่สามารถหาทางออกไปจากที่นี่ได้แซมได้ยินเสียงประหลาดที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เธอเธอจึงได้ตัดสินใจรีบวิ่งหนีมันเอ็ดนาที่อยู่ภายในห้องน้ำได้เปิดก๊อกน้ำทิ้งเอาไว้จนเคต้องมาเคาะประตูเรียกแม่และแอบส่องดูเข้าไปข้างใน เห็นแม่กำลังเกาแผลบนหน้าอก ก่อนที่เอ็ดนาจะเปิดประตูออกมาพร้อมกับมีดแกะสลักที่ถืออยู่ในมือ เคจึงได้รีบเข้าไปปิดก๊อกน้ำแต่น้ำที่ล้นออกมาก็ได้ช็อตเข้ากับเครื่องทำความร้อนที่วางอยู่ที่พื้น จนทำให้ไฟทั้งบ้านดับลง เคได้เดินตามเอ็ดนาไปเรื่อยๆ และเห็นแม่กำลังทำลายผนังของห้องนอน เธอจึงได้เดินเข้าไปห้ามปราม ก่อนที่แม่จะเดินเข้าไปในตู้เสื้อผ้าที่เปิดออกอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นโถงทางเดินเดียวกันที่แซมเคยเข้าไปแล้วก่อนหน้านี้ เคได้ใช้ไฟฉายเดินส่องตามแม่ไปเรื่อยๆ จนได้พบกับเอ็ดนาที่กำลังนั่งหลบมุม เมื่อแม่หันหน้ามา เคก็พบว่าแม่ของเธอนั้นกำลังใช้มีดงัดแงะใบหน้าของตัวเอง ขาของแม่นั้นหักจนกระดูกโผล่ออกมา เอ็ดนาได้พูดขึ้นมาว่า แกมันไม่ใช่เค ฉันไม่รู้จักแก ก่อนที่เอ็ดนาจะหักกระดูกเข้าที่และเดินถือมีดเดินตรงมาหาลูก เคจึงรีบวิ่งหนีแม่ด้วยความรู้สึกหวาดกลัว ส่วนแซมนั้นก็ได้ไปเจอกับผนังผุๆที่มีรอยน้ำรั่วซึมออกมา เธอจึงได้ใช้ท่อนเหล็กฟาดทำลายมัน และพบว่าผนังอันนี้ถูกเชื่อมต่อกับเตาผิงในห้องนั่งเล่น ก่อนที่แซมนั้นจะได้ยินเสียงร้องของแม่ และเห็นแม่เดินลงบันไดบ้านมา ทั้งสองคนได้หนีไปตรงจุดที่แซมใช้ท่อนเหล็กทุบผนังเอาไว้ และช่วยกันทุบผนังออก เพื่อหนียายที่คลานถือมีดไล่ตามมา เคได้ดันตัวแซมให้ลอยออกไปจากผนัง ก่อนที่จะลอดตัวตามออกไป แต่ก็ไม่ทัน เอ็ดนาได้มาคว้าตัวเธอเอาไว้ และพยายามที่จะดึงเธอกลับ แซมจึงได้ดึงแม่ยื้อกับยายอยู่สักพัก ก่อนที่จะหลุดออกมาได้ แต่ยายก็ตามลอดผนังออกมา และคว้าตัวแม่เอาไว้ เคได้ผลักเอ็ดนาจนล้มลง แต่เธอก็ไม่ยอมหยุด และพยายามจะคลานเข้าไปหาเค ก่อนที่แซมนั้นจะใช้ท่อนเหล็กฟาดเข้าไปที่ยาย และตีเธอจนชัก ขณะที่แซมกับแม่กำลังเดินออกจากบ้าน เอ็ดนาก็ได้ตะโกนเรียกชื่อเคออกมา จนทำให้เคต้องหันกลับไปมองแม่เป็นครั้งสุดท้าย เธอเห็นร่างกายของแม่กำลังเน่าผุพัง และมีลมหายใจที่แผ่วเบา พร้อมโน้ตที่เขียนเอาไว้ว่ามีคนที่รักฉันทำให้เคเกิดเปลี่ยนใจ และเดินเข้าไปบอกกับลูกว่าแม่จะทิ้งยายไปไหนไม่ได้อีกแล้ว ก่อนที่เธอจะล็อกแซมเอาไว้นอกบ้าน และอุ้มตัวแม่ขึ้นไปบนห้องนอน เมื่ออยู่บนห้อง เคได้ลูบหัวแม่ด้วยความอาลัยอาวรณ์และค่อยๆลอกผิวหนังของแม่ออก เผยเห็นถึงร่างที่ดำขลับอยู่ภายในนั้น เธอบรรจงจูบลงไปที่บนหน้าผากของแม่ และเห็นลูกสาวที่เดินตามมาอยู่ที่หน้าห้องนอน เคได้วางเอ็ดนาลงบนเตียง และล้มตัวลงไปนอนอยู่ข้างๆกับแม่ โดยมีแซมลงไปนอนกับพวกเขาด้วย แซมได้สังเกตเห็นถึงร่องรอยดำๆที่อยู่บนคอของแม่ทำให้เธอยอมรับแล้วว่าชะตากรรมของเธอก็ไม่แตกต่างอะไรจากแม่และยาย เพราะโรคนี้เป็นพันธุกรรมที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับยายจะต้องเกิดขึ้นกับแม่ และเกิดขึ้นกับเธอในสักวัน ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิป เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังก่อน เรื่องของเรื่องก็คือว่าโรคติดต่อทางพันธุกรรมเนี่ย จริง ๆ แล้วแซมหมายถึงโรคสมองเสื่อมครับ เอ็ดนานั้นมีอาการสมองเสื่อมขั้นรุนแรง และเธอไม่สามารถจำเหตุการณ์ในปัจจุบันได้เลย ความคิดของเธอนั้นย้อนกลับไปในอดีต และสูญเสียความทรงจำมากขึ้นทุกวัน เธอนั้นไม่ได้หายตัวไปจากบ้านเลยแม้แต่วันเดียว แต่เธอหลงเข้าไปในโถงทางเดินลับ และกลับออกมาไม่ได้ตลอดหลายวันที่ผ่านมา สังเกตได้จากประตูบ้านที่ล็อกมาจากข้างใน ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องกับโน้ตที่แซมเจอในระหว่างทางที่เธอหลงเข้าไป ไหนเลยจะเรื่องเสียงลึกลับที่เกิดขึ้นภายในบ้าน ก็ล้วนแล้วแต่เกิดมาจากเอ็ดนาที่หลงทางอยู่ภายในผนัง สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะอาการความจำเสื่อมของเธอ ประกอบกับบ้านหลังนี้ที่ถูกสร้างคร่อมทับกับบ้านของทวดในสมัยก่อน ซึ่งมันทำให้มีบ้านซ้อนอยู่ภายในบ้านอีกชั้นหนึ่งเอ็ดนานั้นจำทางออกไม่ได้เพราะโรคสมองเสื่อมของเธอเอง ซึ่งตัวหนังก็พยายามใช้ราดำมาแทนที่การกัดกินของสมอง และช่วยเพิ่มความน่ากลัวให้กับภาพยนตร์ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือปัญหาครอบครัวของเคนี่แหละครับ เคนั้นปล่อยให้แม่อายุ 80 ปี ใช้ชีวิตตามลำพัง อยู่ภายในบ้านหลังใหญ่ ด้วยตัวคนเดียวมาตั้งนมนาน เธอนั้นหายหน้าไปนานจนกระทั่งเอ็ดนาคิดว่าลูกหลานของเธอนั้นตายไปหมดแล้ว สังเกตได้จากตอนที่เธอพยายามที่จะขุดดิน เพื่อฝังลูกของครอบครัว ซึ่งเอ็ดนาก็ได้บอกว่าครอบครัวของเธอนั้นได้ตายไปหมดแล้ว และเธอไม่ต้องการกลับเข้าไปภายในบ้านอีก เรียกได้ว่าน่าสงสารเอามากๆ ประกอบกับอาการความจำเสื่อมที่เป็นเป็นหายหายๆจึงทำให้เอ็ดนาคิดว่าทั้งสองคนไม่ใช่ลูกหลานของตัวเอง แต่เป็นหัวขโมยที่เข้ามาแอบอ้าง จึงได้พยายามที่จะทำร้ายและขับไล่คนทั้งคู่ออกไป ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว เคก็ยอมรับกับสภาพความจริง ว่าแม่ของเธอนั้นป่วย และเธอก็ยินดีดูแลแม่ ไปจบวาระสุดท้ายของชีวิต เพื่อชดใช้ในสิ่งที่เธอเคยทำพลาดไปในอดีต และตัวของแซมเองก็สังเกตเห็นแล้วว่า แม่ของเธอนั้นก็มีราดำๆขึ้นอยู่ที่คอเหมือนกัน แม่กำลังจะเป็นแบบยายในอีกไม่ช้า และเธอก็ไม่อยากทอดทิ้งแม่ เหมือนที่แม่เคยทอดทิ้งยาย แซมจึงยอมรับความจริงตั้งแต่เนิ่นๆและขอดูแลพวกเขาทั้งสองคนไปจบวาระสุดท้ายของชีวิต เรียกได้ว่าเป็นตอนจบที่สุดยอดออกมากๆ แต่หากดูแล้วไม่ได้ตีความอะไร ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงไม่ได้แตกต่างจากภาพยนตร์สยองขวัญทั่วไป ที่ขายความน่าเบื่อในช่วงต้น ขายความเป็นดราม่าในช่วงปลาย และมีความน่ากลัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งมันน่าเสียดายเอามากๆ ที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีดีกว่าที่คุณคิดจริง ๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปภาพยนตร์เรื่อง The Relic ซึ่งหากใครนะครับที่อยากจะชมภาพยนตร์ที่ผมนำมาเล่า ผมได้ทำการทิ้งลิงก์ดูหนังเอาไว้แล้ว ที่ด้านล่างของ description ภายในนั้นนะครับ ผมได้ทำการรวบรวมหนังโหด หนังหายากแทบทุกเรื่อง เอามาให้ทุกคนได้ชมกันแบบง่ายๆ ด้วยคุณภาพที่คมชัด ไม่มีโฆษณากวนใจ แถมยังดูได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วย เหมาะสำหรับแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญตัวจริง หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ